พาดมาแล้วเด้อสวัสดี พี่น้องปองปายเนาะมื้อนี้มาเบิ่งต้นหมอกต้นไม้เนาะดอกไม้งามคักตัวนี้จะเป็นต้นพุดนะพี่น้อง พุดซ้อนแต่ว่ามันเป็นพุดที่ดอกบานเนาะบ่แม่นดอกจูมตอนนี้สวัสดีแพนมาทางนี้เนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นไม้อีกตัวหนึ่งมันซื้อหยังก่อนนี่ฮะ <laughs> พี่น้องนี่คือทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะมื้อนี้ก็มาเห็นแม่ใหญ่เสยเนาะแม่ใหญ่เสยเฮ็ดหยังเนาะสวัสดีจ้า ตัวนี้ยายเสยเนาะ
ปลูกหน่อไม้
ปอกหน่อไม้ตัวนี้เป็นชาวบ้านเนาะมาพูดคุยกับชาวบ้านอยู่ในหมู่บ้านมาได้เวียง เอาเพศหยังเนาะหน่อไม้
เออปลอกหน่อไม้
เฮ็ดหยังกินเนาะ
สิต้มกิน
สิต้มกินเนาะตอนนี้เพิ่นก็ได้หน่อไม้มาพี่น้องเนาะนี่หน่อไม้จากหลังบ้านเนาะเพิ่นปลูกไว้ตัวเนาะเพิ่นปลูกไว้หลายอยู่หลังบ้านเพิ่นปุ่นทางปุ่นเนาะพี่น้องหน่อไม้บักหลายหนึ่งจักของไผก็เป็นของเฮาเบิดแหละแถวนี้ <laughs> เนาะ
เอามาแต่หน้า
เนาะเพิ่นก็มาแต่นาเพิ่นเพิ่นก็เลยมานั่งห่มเพราะว่ามันจะมีแถวนี้มันก็จะมีแดดเนาะหม้องนี้ก็จะเป็นห่มห่มต้นหมอกต้นไม้ใหญ่เนาะเป็นจั่งใดเนาะสบายดีบ่จ๊ะฝนตกดีบ่บ้านเฮา
ถามเอาดีบ่
เออถามเจ้านี่แหละถามไผซะเนาะ
โอ้
<laughs> เขาเว้านำเจ้า เออ ฝนตกดีบ่
ฝนตกกันยังตกน้อยเดียวหนึ่งบ่ตก มันบ่ตกมัน
ฝนบ่ค่อยตกเนาะเพิ่นว่าเนาะ
น้ำบ่มีดอกให้หน้าก็ได้
นาเฮ็ดหลายอยู่บ่ปีนี้
หาหกไร่
เนาะนี่นาเพิ่นเด้อจ้า5-6ไร่โอ้นาเพิ่นก็จะอยู่โซนพี่เนาะเพิ่นมาเฝ้านาเฝ้ากาแล้วก็มาเฮ็ดหน่อหมอกหน่อไม้เนาะพี่น้องมื้อนี้เฮ็ดกอกเฮ็ดกินตามวิถีชีวิตบ้านเฮาเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งผักอีตู่เพิ่นปลูกไว้เนาะเราจะไปเบิ่งสวนเขาเรียกว่าสวนใกล้บ้านของเพิ่นจังซี้นะพี่น้องเนาะเราก็จะมาขอผักอีตู่เนาะขอผักอีตู่แหน่ขอผักแหน่จังซี้นะ นี่จะเป็นเผือกเนาะพี่น้องมีต้นเผือกเพิ่นปลูกไว้ก็จะมีหัวเนาะมันก็จะมีหัวเอาไว้นึ่งเอาไว้ต้มกินนะเนาะต้นเป็นเผือกหยังเผือกหยังนะไม่เสยนี่ตัวนี้เป็นเผือกหอมเพิ่นปลูกไว้เนาะตัวนี้มันเฮ็ดแนวได้บ่เฮ็ดแนวมันได้อยู่บ่
ฮ้อนหมดแล้วนอนติงหมดแล้ว
เนาะติ่งมันนะพี่น้องแล้วก็ผักอีตู่เนาะตอนนี้ผักอีตู่ก็คือจะเบิดแน่ละผักอีตู่ก็ได้
บ่วงกิน
บ่งกินเบิดละพี่น้องก็จะหาจักหยิบหนึ่งอะเนาะไปใส่อ่อมกบขอนี่เด้อ <laughs> นี่แหละพี่น้องเขาก็เด็ดเอาพวกนี้เนาะเอาไปใส่อ่อมเอาไปใส่แกงตัวนี้ผัก